กรองอากาศนะคะ เรามาดูกรองอากาศของ Toyota ตัวนี้เป็น TOYOTA SOLUNA นะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นสักหลาดนะคะ โอเค ความหนานะคะของกรอง กว้างยาว เดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะ กระดาษผสมสักหลาดนะคะ ความยาวนะคะ เราวัดจากจุดนี้นะคะ มาที่จุดนี้นะ ตรงกึ่งกลางเลยค่ะ จุดนี้นะคะ มาที่จุดนี้ นอกสุดเลยนะคะ ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ยี่สิบห้าเซนติเมตร แล้วก็กว้างนะคะ กว้างก็เหมือนเดิมนะคะ จุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้นะ นี่นะคะ กว้างอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะ ความหนาอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ